แม่นกว่าที่คุณคาดไว้เถื่อนกว่าใครที่คุณเคยเจอกับโหรพันพยากรณ์
สวัสดีครับผมโหรพันพยากรณ์ครับวันนี้จะมาไขดวงชะตาท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมถึง 16 สิงหาคมหรือท่านพี่น้องที่ลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎประจำเดือนกันยายน 2561 นั่นเองพี่น้องกรกฎโดนพระราหูทับลัคนาแบบเต็มหน้าตีนแถมดาวประจำตัวของท่านคือดาวเจ้าเรือนพระจันทร์เนี่ยการที่โดนราหูทับเนี่ยหมอดูยุคนี้ 100% เลยมั้งกูติ่งไว้ 99 แล้วกันทายเสียไว้ก่อนส่วนใหญ่ทายว่าอะไรโอ้โหเหนื่อยเหี้ยชีวิตแม่งแย่มึงบรรลัยแน่ๆจริงๆแล้วมันก็ควรทายอย่างนั้น เอาเข้าจริงมันก็ไม่ได้เป็นมันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะครับนะฮะเพราะว่าบางตำราท่านก็ทายตรงข้ามนะครับนะแบบราหูทับจันทร์กำเนิดเนี่ยเขาเรียกว่าจะผกผันจัดร้ายกันเป็นดีด้วยซ้ำอย่างเงี้ยเขาทายอย่างนี้นะแล้วก็แบบมันเป็นคู่ศัตรูกันเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ที่แบบต้องทายว่าจากศัตรูร้ายจะกลายเป็นมิตรเสียทรัพย์เพื่อเลือกทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าทุกขลาภนั่นแหละครับราหูคือดาวความมืดมีความสามารถในเรื่องของจริตวัจนะโดยเฉพาะโมหะจริตถ้าท่านควบคุมอารมณ์ตัวเองได้อย่างมีสติไม่แตะต้องเรื่องเหี้ยๆและสามารถเผชิญหน้ากับเรื่องชั่วๆได้นี่ผมบอกเลยนะครับจากดวงที่มันส้นตีนนี่แม่งเปลี่ยนดีเลยนะนี่เรื่องจริงนะฮะถ้าคือสมดุลในการวางและวางใจกับวางอารมณ์ของท่านเนี่ยมันไม่ดีท่านก็ต้องโดนอยู่แล้วนี่คือตัวชี้วัดว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งอ่ะมันไม่ใช่แค่โมหะจริตอย่างเดียวเอามาเรื่องของศาสตร์บ้างวัดจากทักษาจรนะใครไม่รู้จักทักษะก็เปิดใน Google เพียบนะครับผมทักษาจรดาวอะไรเป็นกาลกินีไม่ว่าจะมองมุมไหนจุดสำคัญก็คือมีสติและไตร่ตรองจัดวางอารมณ์ตัวเองอย่างรอบคอบตรงนี้ผมบอกเลยว่าจากชิบหายจะกลายเป็นดีเหี้ยแยกแยะควยจำเลยคิดวิเคราะห์แยกแยะเอาให้ชัดลูกค้าส่วนตัวที่เป็นกรกฎนะโดนหมอดูขู่กันขี้หดตดหายไม่กล้าทำมาหาแดกหาเลยนะโอ้โหบอกโอ้โหชีวิตนี้กูช่วงปีครึ่งนี้โดนราหูทับลัคนาพระจันทร์ราหูทับพระจันทร์แตกกูกาดนั้นนะไม่ทำเหี้ยเลยมันจะบ้าหรือเปล่ามันไม่ขนาดนั้นหรอกมีสติมีศีลธรรมจริงๆทุกคนไม่ต้องมาดูดวงเลยก็ได้ มีแค่ศีลมีแค่ศีลห้ามีแค่สิ่งดีๆมีสติแต่จบแล้วทุกอย่างผ่านพ้นไปได้แต่บางครั้งมันเหนื่อยหน่อยแล้วเราจะหาคำตอบของชีวิตนี่กูก็บอกให้แล้วฉะนั้นปั๊บใจเย็นๆเอาละ เดือนนี้ถ้าถามผมว่ามีอะไรน่ากังวลไหมบอกเลยว่าถ้ามันจะบรรลัยนะครับมันบรรลัยไปแล้วครับไอตอนที่พระอาทิตย์เข้ามาต่อยกับราหูในลัคนาเมืองนั่นแหละแต่ตอนนี้คลี่คลายเรียบร้อยฉะนั้นการเงินการงานท่านสบายใจหายห่วงห่วงห้าห่วงได้เลยและความเสียหายดั้งเดิมจากราหูเนี่ยผมใช้คำว่าจำเป็นต้องส่งผลถึงตัวท่านเป็นกรณีพิเศษเลยนะครับเรียกว่า มันเป็นคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่ต่อให้ดาวอะไรมันก็จะแก้ตรงนี้ไม่ได้มันจะอยู่อย่างนั้นเป็นกรณีพิเศษกรณีที่ราหูกุมลัคนานั่นคือเรื่องของสุขภาพท่านเอง ท่านต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับเรื่องนี้แค่เรื่องเดียวที่น่ากังวลสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้นั่นก็คือการงานพระอังคารเจ้าเรือนเนี่ยเล็งลัคนาตัวท่านเองมาตรฐานเป็นมหาอุดไองานน่ะดีนะครับแต่เหนื่อยบรรลัยไส้เหนื่อยแบบ มันรู้สึกข้างในว่าแม่งเหนื่อยว่ะบางทีเนี่ยเราเคยเป็นไหมแบบเลิกงานมาแล้วปั๊บเนี่ยมันนอนไม่หลับเพราะมันเหนื่อยค้างข้างในมันสุกจากข้างในมันร้อนข้างในแบบหูมันรู้สึกแบบมันไม่ได้อะอันเนี้ยผมแนะนำผมเชื่อว่ากรกฎเป็นเยอะและเป็นทุกคนด้วยซ้ำพูดอย่างนี้เลยเนี่ยอังคารเล็งเป็นอย่างนี้แหละนะนั่งสมาธิต่อวันสักประมาณ 10-15 นาทีดูนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดท่านที่นั่งสมาธิไม่ได้เข้าสปานวดแม่มเลยนะนวดไม่ใช่นวดกระปูนะเฮียนวดตามมือตามตัวเนี่ย เนี่ยนวดน้ำมันหรือไม่ก็คือเข้าพวกอะไรนะไอ้ซาวน่า ทำเฮียอะไรที่มันผ่อนคลายครับผมนะหรือมันจะไปเที่ยวก็ได้อะไปชาร์จแบตหน่อยให้มันสดชื่นคลายเครียดเนี่ยเสาร์อาทิตย์ลองไปนั่งชิคๆนั่งแอคแดกกาแฟแพงๆหน่อยไว้อ่านหนังสือที่ตัวเองอยากอ่านดูหนังที่ตัวเองอยากดูนะไอ้ที่พูดนี่คือกูบอกเลยกูพูดไปก็เท่านั้นอ่ะมึงไม่มีอารมณ์หรอกแต่มึงลองไปทำดูบ้างลองดูชีวิตจะได้สดชื่นขึ้นนะครับผมแล้วเดี๋ยวอีกไม่นานพอราหูท่านย้ายออกหลังจาก22 กุมภาพันธ์แล้วปั๊บถึงตอนนั้นน่ะดีเหี้ยเลยแต่ตอนนี้ต้องปล่อยระวางเอาโมหะจริตออกจากตัวให้ได้ขอให้โชคดีครับทุกคน